สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาสอนท่อส่งไอเทมกันนะครับ ท่อส่งไอเทมนี้มันมาในตั้งแต่เวอร์ชัน 0.10.0 ไม่ใช่แบบน้ำไหล ก็ถูกแล้วแหละน้ำไหลนะฮะ แต่มันไม่มีท่อส่งไอเทมหรอก มันเป็นน้ำไหลนะฮะ คือมันจะไหล ตามน้ำนะฮะ แต่เวอร์ชัน 0.10.0 build 1เนี่ยที่สร้างมาเนี่ยมันจะน้ำไหลตามไอเทมนะครับ คือตอนนี้เราก็ อยู่ในบิว4นะฮะบิว4มันเป็นอะไร คือการแก้หน้าจอดำ การแก้อนุภาคอะไรประมาณนี้ การแก้ อะไรแบบตัวอยู่ที่มืดมันก็มืด อยู่ที่สว่างมันก็สว่างอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาดูกัน โอเค นี่คืออะไร นี่คือทางส่งไอเทม หรือท่อส่งไอเทมที่ผมชอบเรียก ผมชอบเรียกว่าท่อส่งไอเทมไปแหละ ฮะ อันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะ วิธีการทำของมันนะง่ายมากเลยนะฮะ คือ อย่าเพิ่งนะ เราทำการนี่ก่อน ตอนแรกเวอร์ชัน 0.0.9.5 มันไม่สามารถ มันในไอเทมไม่สามารถไปไหลกับน้ำได้อะ โอ้วันนั้นอุตส่าห์ทำซะอย่างดีเลย นะครับ โอเค งั้นเรามา ดูกันนะฮะ คือท่อส่งไอเทมนี้มันมาจาก คือ เป็น ไอ้นี่เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ไอเทมสามารถไปกับน้ำได้ แต่ว่ามันต้องเป็น 0.10.0 เท่านั้น ที่น้ำจะไหลก็ได้ แต่ว่าถ้าหากอยากจะเล่น Minecraft นะ ให้เล่นบิว2ขึ้นไป ถ้าหากเล่นมาบิว1นะ โอ้โห ชิบหายฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสอนกันนะฮะ คือหลักการง่ายๆเลยก็คือเราจะมีอยู่ประมาณ 3 อย่าง ไอ้4อย่างก็คือ ไอซ์ หรือว่า ไอซ์แพ็คก็ได้ เราขอเรียกว่าเป็นไอซ์แล้วกัน แล้วก็น้ำ นะฮะ แล้วก็ torch แล้วก็ป้ายนะฮะ โอเค หลักการง่ายๆก็คือ โอเค สมมติว่าคุณอยากทำทางตรงจากทางนี้ไปตรงเลย โอเค ป่ะ คืออันนี้มันทำได้2อย่างก็คือวางน้ำปุ๊บ ที่ขุดหลุมปุ๊บ วางน้ำ แล้วก็ปักป้าย แล้วก็วางน้ำต่อ แล้วก็ไปได้เลย แต่นี้เราขอเอาแบบ รวดเร็วทันใจแบบ ไปปุ๊บพุ่งปาร์ตนะฮะ ก็คือเอาไอซ์มาวางไว้บนพื้นนะฮะ โอเค มันไกลพอสมควรแล้วแหละ โอเคฮะ ตอนนี้ก็มันไกลพอสมควรนะฮะ จำวิดีโอที่ผมโพสต์ได้ไหม ใน YouTube อ่ะ ท่อส่งไอเทมนะฮะ อันนั้นมันก็ ผมชอบเรียกกันแหละว่าท่อส่งไอเทมท่อส่งไอเทม มันไว้สำหรับในเวอร์ชันนี้ไง เพราะว่าในเวอร์ชัน 0.10.0 เนี่ยมันเพิ่ม ของมาใหม่แล้วก็ เพิ่มน้ำไหลตามไอเทมไหลไปตามน้ำนะฮะแล้วก็ป้ายไป ป้ายปุ๊บถอดออกแล้วก็ปักน้ำ นะครับ โอเคอันนี้ก็ไกลพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็ปักป้ายปักป้ายเสร็จก็ปักน้ำไปนะฮะ หลักการนี้ง่ายมากเลยโอเค เอาไปฝึกลองทำที่บ้านดูนะฮะ โอเค วางน้ำต่อนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้แล้วก็ลองวาง ทรายดูนะฮะ ปุ๊บมันก็จะไหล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 ไปแล้วฮะไหลไปแล้วฮะไปแล้วฮะ ไปแล้วนี่นะฮะได้เรียบร้อยแล้วฮะถ้าหากท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะฮะ เดี๋ยวผมปรับใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บปรับวัดมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ไอเทมมันก็มาตรงนี้นะฮะ คือถ้าเราไม่เอาไอซ์หรือไอแพ็กมาวางเนี่ยมันจะช้า มันก็ส่งได้นะแต่มันช้านะฮะ ว่าทางที่ดี ไม่ต้องวางก็ได้มันไม่ เผื่อเซิร์ฟนั้นมันไม่มีไอแพ็กอะไร ในเวอร์ชั่น 0.10 มันไม่มี Enchant ไงมันต้องรอเวอร์ชันหน้า เวอร์ชัน build 5 build 6 อะไรประมาณนี้แหละต้องรอนะฮะรอ Enchant นะ เผื่อดวงดีได้ชูทอสนะฮะโอเคฮะ ได้ทำท่ออย่างนี้แน่นะฮะ แต่ว่าระบบ redstone มันยังไม่เข้ามานะฮะเราก็เลยใช้โอกาสนี้เป็นช่องโหว่ในการเล่นนะฮะ โอเค นะฮะแต่ถ้าหากบังเอิญอยากทำทางเลี้ยวโอเคเดี๋ยวเราสอนทำทางเลี้ยวก่อน นะฮะ โอเคถ้าเป็นกรณีที่แบบ ทางตรงเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆมันก็เอ้ยจะพึ่งนะ แล้วก็ปักเป้าไปก่อนนะฮะ ขออภัยสักครู่ และไอเทมมันสามารถเลี้ยวได้ไหมได้ฮะ ไอเทมสามารถเลี้ยวได้นะฮะโอเค คุยกันได้ฮะ ไอเทมสามารถเลี้ยวได้ นะฮะมันสามารถเลี้ยวได้โอเค ข้อนี้ผ่านนะฮะ โอเค ถ้าบังเอิญมันเลี้ยวขึ้นมาอะไรแบบสมมติว่าทางตรงมันหมดขึ้นมาแล้ว มันสามารถเลี้ยวได้แบบ เอ้ย ได้แบบอย่างนี้ อ่ะยกตัวอย่างก่อน ยกตัวอย่างนะฮะ โอเค อ่ะ นี่ สมมติว่าไอเทมไหลมาทางนี้ปุ๊บ ทางนี้เป็นทางตัน คือน้ำมันหมดสิ้นสุดตรงนี้ แล้วทางนี้เป็นน้ำเริ่มต้นไปฝัดพัดฝั่งไปทางนี้ และไอเทมสามารถไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ คือไอเทมมันจะมาทางฝั่งนี้ อ่ะ พูดยิ่งพูดยิ่งเมาแล้ว อ่ะ โอเค คือไอเทมไหลฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ โดนน้ำซัดเริ่มต้นใหม่ไปทางนู้นนะ คือมันสามารถเลี้ยวได้ อ่ะ โอเค ทีนี้คุยกันได้ผ่านนะฮะ ถ้าไอเทมได้ไอเทมสามารถลอยขึ้นได้ไหม อันนี้เราขอทดสอบกันดูก่อนนะฮะ โอเค ขอทดสอบนะฮะ โอเค ทำการทดสอบได้นะฮะ เรื่องไอเทมที่จะลอยขึ้นฟ้า งั้นเอาลองฉบับของพี่แท็กมาลองใช้ดูก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้กำลังทำไอเทมลอยขึ้นฟ้า เอ้ย เหนือม้าทะลุเมฆ เหนือเมฆทะลุฟ้า ทะลุฟ้าทะลุฟอย อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้กำลัง ท่อส่งไอเทมนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำส่งท่อ นะฮะ โอเค ทำไงต่อเนี่ย อ๋อ ทำนี้ เดิม เอ้ย มันต้องมานี่ดิ เอ้ย เราทำผิดแล้ว นะฮะ เราทำผิดนะฮะ งั้นเนี่ยค่อยเอาคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้เราสอนทางเส้นทางก่อนนะ โอเค ตอนนี้มันก็มืดแล้วฮะ อันนี้กี่ทุ่มแล้วฮะ ทุ่มหนึ่งแล้วฮะ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยฮะ สำหรับการสร้างท่อส่งไอเทมหรือเส้นทางส่งไอเทมนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเค ขี้มูกไหล โอ้